สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ชมฝีมือการแสดงติ๊ก กนิษฐรินทร์พร้อมเผยข่าวดีที่ได้รับ ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจกันรัวๆเลยล่ะค่ะสำหรับอดีตคู่รักหนุ่มศรรามและสาวติ๊กกนิษฐรินทร์หลังจากทั้งคู่ได้เลิกรากันไป โดยน้องวีจินั้นอยู่ในการดูแลของฝ่ายหนุ่มศรราม ในขณะที่ติ๊กได้เดินหน้าทำงานใช้หนี้และนับวันได้เจอลูกสาวครั้งที่2ในวันที่ 12 ที่จะถึงนี้อีกด้วย ซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยครั้งในอินสตาแกรมของติ๊ก ซึ่งมักจะโพสต์เรื่องงานและคลิปลูกสาวที่เต็มไปด้วยความคิดถึง จากคนเป็นแม่อย่างล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิป ขณะถ่ายทำละครพร้อมข้อความในใจเรื่องงาน และถึงลูกสาวว่า แม่ร้องไห้คิดถึงหนูทุกวันวีจิจ๋าดีใจกับแม่หน่อย แม่จ๋าคนนี้ทำงานกับพี่ๆที่เมตตา ให้โอกาสแม่อีกครั้ง พี่ๆเขาชอบในความตั้งใจของแม่จ๋าที่ทุ่มเทให้เขา แม่จ๋ากำลังวางงานวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนบางอย่างยากจริงๆ แม่จ๋าตัวคนเดียวทำเองหมด อาจจะออกมาไม่ดีแม่จ๋าเลยต้องค่อยๆวางแผนทำงานในกระดาษก่อนจะได้ไม่พลาด แม่จ๋าจำขึ้นใจเลย จะได้ไม่มีวันผิดพลาดอีก แม่จ๋าจะตั้งใจทำงานมากๆ วีจิยิ้มในทุกๆคลิป แม่จ๋าก็มีความสุขและมีความหวังมากๆแล้วกำลังใจของแม่จ๋า #บันทึกของแม่จ๋า #ขอบคุณทุกกำลังใจให้ผู้หญิงตัวคนเดียวคนนี้ด้วยนะคะ นั่นเองล่ะค่ะ